ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะมาสอนปั๊มยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ใน Facebook กันนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนำไปทำตามกันได้นะคะ และในวันนี้นะคะ ใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโพสต์หรือโปรไฟล์ให้มาเป็นสาธารณะแบบนี้กันก่อนได้เลยนะคะ ไม่งั้นนะคะ ยอดที่เราทำรายการลงไปก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรานะคะ และในขั้นตอนแรกก็ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ หรือจะสแกนเป็น QR code ที่ต้นคลิปนะคะ มาเพื่อสมัครใช้งานหรือลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย และเมื่อเราคลิกเข้ามาหรือสแกนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social กันแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราคลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะเราก็ประกอบข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติไปด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลย ค่ะแล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็ให้เราคลิกไปที่ Facebook กันเลย จากนั้นนะคะเราก็มาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ ค่ะและในส่วนบริการนะคะ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เราได้เลือกใช้กันมากมายเลย ก็จะมีการแจ้ง rate ราคา การรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราเลือกกันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็เลือก rate ที่ต้องการลงไปกันได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็ไปที่หน้า Facebook ของเรากัน เมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามแล้วนะคะ ก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน เสร็จแล้วก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย และในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามกันเท่าไหร่แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสักอีก 200 คนแล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราเท่านี้ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ 6 บาทกันเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็คลิกไปที่สั่งซื้อกันได้เลย และเมื่อเรากดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเช็คสถานะหรือรายละเอียดเพิ่มเติมเราก็คลิกไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้กดทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะคะ ส่วนหมายเลขด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกมาที่เมนูเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งานตามด้านล่าง แล้วก็เลือกวิธีการใช้งานกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาในการเข้าใช้งานเว็บไซต์ต้องการจะแจ้งหรือติดต่อกับแอดมินก็สามารถคลิกไปที่เมนูติดต่อแอดมินกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครต้องการจะกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถมากรอกข้อความได้ที่กล่องสี่เหลี่ยมกันด้านล่างตรงนี้เลย จากนั้นนะคะได้ส่งรูปภาพแล้วก็แนบไปที่ Attach File แล้วอย่าลืมนะคะใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไปด้วย จากนั้นก็กดส่งตัวกันไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยาก ก็สามารถคลิกไปที่ไลน์แอดด้านบน หรือจะคลิกไปที่ไอคอนรูปไลน์ด้านขวามือกันตรงนี้ เพื่อติดต่อแอดมินส่วนตัวกันไปได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินคอย support ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้กับเพื่อนๆ ได้ลองเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแบบเรานะคะ แล้วก็คลิกมาที่แนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ให้เรากดคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์เลยนั่นเองนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่าเป็นลูกค้าปัจจุบันที่มีการใช้งานกันอยู่แล้ว เพียงแค่สะสมยอดให้ครบนะคะ ก็จะสามารถปลดล็อกมาดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี เพียงแค่ทำตามเงื่อนไขจากที่เราบอกไปนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกรับชมกันไปได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากัน จากนั้นให้เรามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่ออยู่ยอดผู้ติดตามกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ ก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้เข้ามาสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะแต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ